ก็เล่นตราสารที่วิเคราะห์ได้นะก็เป็นทองคำนะทองคำนี่ก็เป็นรองนะ ถือรองต่อไปนะครับ ดู กรอบบนนะฮะ แนวต้านตอนนี้ชนแนวต้านเนี่ยสองหกแปดสองเนี่ย
ครับ
ถ้าเบรกไปได้ก็ไปดูที่สองเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นทองคำนะครับ บิตคอยสัญญาณก็ ตัวนี้เป็นสัญญาณซื้อมาแล้วเห็นไหมฮะที่บอกว่าเส้นขาวเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อมาแล้วสำหรับคนที่เทรดนะครับ เทรดขึ้นไปแล้วเป็นไงก็เทรดขึ้นไปก็อาจจะต้องขายก่อน นะครับ เล่นเล่นสั้นไปนะ ส่วนคนที่ถือมาจากข้างล่างก็รอนะ รอขึ้นไปเป็นขึ้นสุดท้ายคือขึ้นห้านะครับ ส่วนหุ้นนะครับก็ ดูตัว ทีเฟกนะครับ อ่ะสู้มาแล้วนะครับสามแถวแล้วนะครับ ดูว่าจะไปต่อไหมนะฮะอย่างนี้ก็จะเป็น แนวแบบนี้นะครับกรอบบนก็จะมีแนวต้านอยู่โซน แปดเก้าหก นะครับ แปดเก้าหกเล่นสั้นๆก่อนนะครับ อันนี้เป็น ทีเฟก ส่วนหุ้น ก็ที่บอกไว้นะครับ ไม่ต้องวุ่นวายกับใครมากนะฮะ นะครับ หุ้นนำตลาดนะฮะถ้ามันไปมันก็จบหมดนะฮะ ก็มีลุ้นสำหรับ ปาฐกถาเรื่องหุ้นวันจันทร์นะฮะ Advance นะครับมีอยู่ถือไว้ขึ้นไปจะขายไหมนะฮะ แนวต้านแรกก็จะเป็น สองเก้าสามนะ ถึงสองเก้าสามก่อนแล้วค่อยว่ากันนะฮะจะต้องขายฮะเพราะว่าการปรับฐานตัวเนี้ยยังไม่มีสัญญาณซื้ออะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ กราฟนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ เป็นตัวพยุงตลาดอยู่นะกรอบล่างนะ ใครซื้อไปห้าห้าไม่หลุดห้าห้าห้าสิบตอนนี้ก็ห้าแปดนะ ก็ถือต่อไปนะครับ ก็มีลุ้นเหมือนกันอันนี้ยังปรับฐานอยู่นะครับยังยังไม่ได้บอกอะไรนะ นะครับ ยังอยู่ช่วงปรับฐานก็ดูช่วงของการ rebound ขึ้นไป แล้วก็จะมีเดลต้านะฮะ เดลต้าวันนี้ก็หยุดนะเพราะว่าเซ็ตไม่ลงละก็เดลต้าช่วยมาสองวันละนะครับ วันนี้เดลต้าก็ขึ้นมาอยู่กรอบบนอันนี้ก็ไม่ซื้อแล้วนะฮะ รอขายอันนี้ก็ ยืนยันว่ามีการปรับฐานนะ อันนี้เท่าที่ที่พอดูได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่อาจจะทำให้พอร์ตเรามันไม่พังนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เจอแล้วก็ ไปกลับบ้านไม่ถูกนะฮะ นะครับ เริ่ม เข้มขึ้นทุกทีละตลาดหุ้นนะ มันยากอะนะครับยากขึ้นทุกทีละนะครับ ต่างประเทศคืนนี้ก็ดูต่อไปแล้วกันนะครับก็คงไม่ได้มีอะไรรุนแรง มี เจ เอ็ม ที นะฮะอันนี้ก็ถือว่าหลุดแล้วนะครับ ยังไม่เบรกนะแล้วก็เมื่อวานโดนหลุดนะวันนี้ หลุดมาแล้วก็ดูการ rebound นะฮะ ปกติก็การ rebound ก็กลับไปที่หลุดสิบเจ็ดบาทนะครับ เข้ามาในเขต oversold แล้วก็คงไม่ได้ขายแล้ว มันเข้าเขต oversold ไม่ได้ขายก็ไม่ต้องขายละขายก็ช้าไปนะ ทำเพมันก็เริ่มดูดีขึ้นนะฮะ ยังไม่ คือเจอเมื่อวานเนี่ยเจอเหตุการณ์โดนทุบลงมานะฮะก็ก็ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ นะครับถ้าอันนี้เด้งไม่ผ่านผ่านหลุดหลุดก็ short against port ลงมาซื้อกลับสิบเจ็ดบาทขายใหม่คือต้องเป็นเลยนะฮะต้องต้องเล่นเป็น นะครับถ้าไม่เป็นก็ก็เหนื่อย นะครับ มันยากนะครับ อ่ะบิตคอยบอกไปแล้วนะครับ บิตคอยก็ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าโซนนี้เป็นโซน เมื่อคืนออกถามอีกก็ก็ก็บอกนะครับว่าตรงเนี้ย เก้าหมื่นสองพัน ก็เป็นเป็นซื้อแล้วนะฮะ ครับเพราะเรามองว่ายังยัง ยังไม่ได้จบรอบนะยังขึ้นต่อได้อีกนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย จริงๆวิเคราะห์จริงๆก็มีแค่นี้เนาะ
<chuckles> ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรกันครับ
คือไป
มีอะไร
คือบอกว่าคุณออกไปนอกหุ้นมากๆคุณก็จะมีความเสี่ยงเยอะแล้วพอพอพอมันโดนทิ้งแล้วมันกลับบ้านไม่ถูกนะ
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในหุ้นที่มันเป็นหุ้นหุ้นที่มัน ไม่ได้เยอะหรอกแต่มันลงมาก็ซื้อขึ้นไปก็ขายอะไรเงี้ยนะอย่างเล่นได้อยู่ก็กลับไปวันอินทัศอะไรเงี้ยนะฮะมันจะมีคนประคองให้อยู่ มีกองทุนซื้อให้อยู่ช่วยให้อยู่แบบเนี้ย
ครับ
มันก็ ยังพอรอดได้ตลาดยากนะ
ครับ
นะครับ มันไปออกนอกทางเงี้ยแล้วเราไม่รู้จัก
อืม
มันก็ ยังไงเล่นเอาตังเราอ่ะเราเล่นตามเขามันก็ยากนะ
ใช่ครับ
นะครับ พอถ้าดักโทนี่ก็ดักเลยนะฮะกลับไปว่านอินทัศนี่แหละดักโทนี่ถ้าดักโทนี่นะฮะ นะครับ พูดเรื่องอะไรอ่ะโทนี่จะพูดเรื่องอะไร Data Center ใช่ไหม แต่ลูกน้องเขาเตรียมดันอยู่แล้วแหละเราก็รู้อยู่นะครับว่า เขาไม่ออกนอกหุ้นเขาหรอกเขาอยู่ในกราฟไฟวันอินทัศนี่แหละ เขาเขาเขาไม่ เขาไม่ไปช่วยหุ้นตัวอื่นหรอกหุ้นตัวอื่นน่ะ นะครับ เขาไม่ไปช่วย ซี พี หรอกเขาก็เล่นเฉพาะหุ้นของเขาแหละนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ พูดไปมากๆเดี๋ยวไปกระทบ นี่พูดเรื่องหุ้นเดี๋ยวก็ไปกระทบคนที่เป็น อ่า ริ้วล้อเขามาด่าอาจารย์อีกนะฮะ ครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ เกิดใดแต่แม้ไม่เกิดใดจะเชื่ออะไรครับ
อืม
ก็แสดงว่า มีคนสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งเชื่อ อาร์ เอส ไอ เกิดใดเขาก็จะขายแต่อีกคนหนึ่ง เขาไม่เชื่อนะฮะ นะครับเขาเชื่อสองอย่างนะฮะ ถามว่าอะไรใหญ่กว่าอะไรนะฮะแม้ใหญ่กว่า ถ้าถ้าสองอย่างก็ นะมันก็ห้าสิบห้าสิบอย่างนี้ดีกว่านะฮะคนสองกลุ่มก็ห้าสิบห้าสิบ พอแมสยาวกว่านะฮะ นะครับ แมสมันยี่สิบหกไง อาร์ เอส ไอ มันสิบสี่ไงเพราะนั้นแมสมันเป็นขาที่ยาวกว่า
อืม
ก็เชื่อแมสไปก่อนแต่ไม่ใช่ไม่ถือว่า อาร์ เอส ไอ Divergent แมสไม่ Divergent แล้วมันจะไม่ลงไม่เกี่ยวนะครับมันบอกว่าลงแต่ยังไม่จบ
อืม
อธิบายได้ประมาณนี้นะฮะแต่ต้องเป็นตราสารที่มาตรฐานนะที่มันพิสูจน์แล้วว่ามันใช้เทคนิคนะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่คุณไปใช้กับหุ้นปั่นอันนี้แล้วแล้วแล้วบอกไม่เห็นถูกเลยคืออย่างนี้ก็ยังห่างไกลนะฮะกับความเข้าใจของ เทคนิคนะเทคนิคไม่ใช่เครื่องมือวิเศษแต่สามารถใช้ได้นะกับตราสารที่ ที่ ที่เป็นมาตรฐานนะเราไหมครับ
ครับ
ว่าเป็น Public แล้วกันนะฮะแต่พูดปั่นอะไรเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ได้ได้ไม่ทุกครั้งนี่เราก็เสียหายนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วถ้าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเกิดอ่า oversold แหละและตัว
ครับ
แมค ดี เนี่ยมันกำลังตัดเส้นสัญญาณขึ้นไป อย่างเงี้ยถือว่าปลอดภัยที่จะเข้าซื้อไหมฮะ
อืมพอดีเราดูสาม time frame นะไม่ได้ถามว่าคำถามไม่ได้ถามว่าแล้ว แล้วที่คุณถามเนี่ยมัน time frame อะไร
อืมครับ
ถูกไหมครับ อ่ะสมมติดูอันนี้ ถามว่าไงนะ อ่ะสรุปว่าไอเนี้ยมันใหญ่กว่านี้
ครับ
นะครับ อันนี้มันมีสัญญาณขายออกมาแล้วเนี่ยใน time frame week อ่ะแสดงว่ามันมันบอกว่ามันจบรอบของอันนี้นะฮะ
ครับ
แต่เนี้ยมันเกิดสัญญาณเนี่ยมัน oversold ใช่ไหมฮะมันก็บอกว่าอันเนี้ยก็
ครับ
rebound ขึ้นไปโซนที่หลุดลงมาแล้วก็แล้วก็ลงต่อเพราะว่าอันนี้มันใหญ่กว่า
อ่า
นะครับอันนี้มันใหญ่กว่านะแต่มันก็คือขัดแย้งกับอ่า time frame มันมันบอกว่าเฮ้ยคุณต้องดูให้ครบมันนะว่าไอ้ที่เกิดความผันผวนกันอยู่ตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากมันมันเป็นขาลงนะฮะอันเนี้ยมันก็บอกว่า อ่า แม้แนวโน้มมันจะเป็นบวกอะนะครับแต่มันจะไม่ได้แข็งแกร่งแบบเป็นขาขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการ rebound ก็จะไม่ไม่ได้แน่นอน อธิบายให้เข้าใจหรือหรือถามมาเลยว่าอันไหน คือคือถามมาเลยว่า ตราสารอะไรหุ้นอะไรนะ เพราะว่าอาจารย์จะรู้ว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้ไง คือไม่สามารถบอกไปการทั่วไปได้ว่าเออแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันจะต้องแบบนี้กับทุกตราสารหุ้นทุกตัวเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ไง นะครับใครใช้เทคนิคไปเลยนะก็จะเข้าใจนะครับว่า เทคนิคมันใช้ได้กับตราสารที่เขาใช้เทคนิคหน่อยไหมครับ
ครับ
สมมติอาจารย์เป็นคนเป็น market maker ดูในราคาหุ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะจะเชื่อเรื่องอะไรฮะที่ถ้าทำ สมมติถ้าจะทำขึ้นอาจารย์ต้องมีข้อมูลเรื่องพื้นฐานก่อนใช่ไหม
ใช่ฮะ
ว่าหุ้นตัวนั้นกำไรต้องโกด ถึงจะขยับหุ้นขึ้นถูกป่ะ อ่าเอ็ดเวิร์ดเชื่อว่าว่าตอนอาจารย์ทำหุ้นขึ้นอาจารย์รู้ก่อนแล้วว่าจริงๆอ่ะกำไรมันจะดี
โอ้โห
เชื่อไหมว่ารู้ก่อน
ครับ
เขาต้องรู้ก่อนนะไม่รู้เขาจะกล้าทำได้ไงเราใช่ไหม
ใช่
ทำไมเขาถึงรู้ว่าก็เขาก็มีข้อมูลของบริษัทไง
ใช่ฮะ
คุณคิดว่าไอ้ทุกอย่างมันแบบอุ้ยสะอาดสะอ้านหมดเลยหรือไง
อืม
เออไม่มีคนรู้ข้อมูล เอ็นวีเดีย มันจะโตสามเท่า คุณแบบว่า ทุกอย่างแม่งแบบบริสุทธิ์หมดเลยอ่ะมันไม่ใช่ฮะ เข้าใจไหม
ใช่
ที่พูดงี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำไงก็เลยรู้ไง ว่าเขารู้ก่อนฮะ นะครับ ทีมแถวนี้เป็นโซนซื้อครับ เป็นโซนซื้อแล้วก็เล่น rebound นะ วี จี ไอ รอรับเท่าไหร่ครับถ้าขายไปแล้วก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่งว่า ขายไปแล้วซื้อกลับได้ส่วนต่างเท่าไหร่นะฮะก็เอาไปหักต้นทุนที่เราซื้อมาเดิมยังไม่ได้กำไรการเล่นหุ้นแบบนี้นะฮะ เพื่อจะขายไป วี จี ไอ นะครับ คุณอาจจะขาย วี จี ไอ ไปนะครับ อ่าสมมติคุณขายไปแล้วนะฮะคุณอาจจะมาเล็งซื้อแถวแถว อ่าสิบ week อ่ายี่ห้า day อะไรเงี้ยนะฮะอ่าสมมติคุณมาจาก พร้อมเราแล้วกันสองบาทห้าสิบคุณขายไป สามบาท ห้าสิบแล้วกันนะแล้วคุณก็มาซื้อกลับเมื่อเช้าสามบาทยี่สิบสองอ่ะคุณก็ได้ สามสิบตังค์เมื่อต้นทุนคุณมาจากสองบาทห้าสิบไปเหลือสองบาทยี่สิบคือเล่นแล้วทดไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะ ทดต้นทุนลงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันหุ้นพวกนี้ถ้ายังไม่เลิกอ่ะมันก็ยังคิดกำไรไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้ก็คือมันต้องใช้พลัง <laughs> พลังจิตช่วยเยอะ ในการที่ที่แบบว่ากูไม่ขาดทุนเนี่ยนึกออกไหม
ครับ
นะครับ ก็ก็เล่นไปอย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆมัน จริงๆมันก็มีเส้นทางให้เราดูแค่นั้นเองนะครับ อ่าแต่ถ้าเราดูงี้นะฮะเอาละสัญญาณขายมันออกมาละนะครับ หรืออาจจะเอาเทคนิคเข้าไปช่วยก็ไม่หลุดนะฮะที่บอกไว้ว่ามันไม่หลุดไม่หลุดไอ้ตรงที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็เข้าไปซื้อแล้วก็เทรดสั้นไปอะไรเงี้ยนะ แต่คงจะปรับฐานนานพอสมเป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ overbought ก็ยังไม่ต้อง ระวังเท่าไหร่นะครับถ้า overbought ก็ อาจจะไม่ซื้อกลับอะไรเงี้ยนะครับ มาตะนะฮะ อมตะนะฮะก็แท่งใหญ่แล้วนะฮะใหญ่แล้วใหญ่แล้วเมื่อเช้าก็ ลองดูนะว่าใครเป็นลูกค้านะฮะ เมื่อเช้าอมตะ short against port นะฮะมิน short against port เอ โอ ที short against port ทู short short against port อ่ะ อมตะเมื่อเช้าให้ short against port ถูกไหมครับ
ครับ
เปิดมา short เลย
อืม
ก็คือ short against port นะครับ นักเทคนิคก็คือก๊อฟนั่นแหละที่เป็นคนเขียนเนี่ยก๊อฟที่ออกวันอังคารนะฮะ
ก็
ก็เป็นคนเขียนว่าให้ short against port ด้วยเหตุที่ตามหลักการหลุดสิบ week เห็นไหมฮะ
ครับ
นะครับ ก็ เอ็ม เอ ซี ดี week ตัดสัญญาณ ยังไม่ต้องรีบซื้อครับ แนวโน้มอมตะจบรอบแล้วก็ดูว่าถ้าหลุดนะฮะ ถ้าหลุด ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ก็ถือว่าจบรอบใหญ่โอกาสที่จะลงมาฐานเดิม ยี่สิบเอ็ด ก็เกิดขึ้น หมายถึงว่าจบไปละถ้าดูจากเส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ time frame มัน นะครับ บางทีลากเส้นเล่นๆเนี่ยแล้วก็ลงมาจริงนะ มันก็ลงมา ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นแนวโน้ม แนวโน้มอ่าลงใน time frame day นะครับ ก็ใกล้ rebound นะฮะถ้า oversold ก็ใกล้ rebound นะ นะครับก็ต้องมาเช็คก่อนนะฮะพอหลุดอันเนี้ยแสดงว่ามันอาจมีแค่สาม cycle ละนะ ครับ แนวรับแรกก็ที่จะเด้งก็วงโซนประมาณที่แถวๆนี้นะ นะครับ ยี่สิบสี่เด้งเด้งก็ต้องขายเพราะว่ามัน overlap มันหลุดนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้ก็ confirm การจบรอบใหญ่นะฮะ
ครับ
แล้วก็หาเทรนด์ใหม่ก็ถ้าจะเข้าใหม่ก็จะเย็นๆรออาจจะหลายเดือนหน่อยที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะประมาณนี้นะครับ ไปถือว่าอ่านจากตัวกราฟทั้งหมด นะครับประมาณนี้ บี บี แอล นะฮะก็เป็นหุ้นที่จำเป็นต้องพยุง พยุงเซตอยู่ นะครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะไรนะครับ อ่าสัญญาณตรงนี้ก็เปลี่ยนละ time frame ตรงนี้ก็เริ่มมาเป็น เล่นในกรอบแล้วนะฮะกรอบนี้นะครับ อย่างนี้ก็เล่นในกรอบ sideway แบบนี้ไปเรื่อยๆ สัญญาณทางเทคนิค ของ time frame มันก็ยังดีอยู่นะฮะ ยังไม่มีสัญญาณขายอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ครับส่วนคนเล่นสั้นที่ขายไปแล้วก็รอกรอบประมาณ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งสี่เก้าก็ซื้อเข้าไปใหม่ เอส ซี ซี กับแบม แล้วไปดูพื้นฐานนะฮะไม่น่าซื้อทั้งคู่ หุ้นลงขนาดนี้ไม่น่าซื้อครับ คือถ้าถ้าแบมลง เอส ซี ซี ลงแล้วเซ็ตมันลงแบบว่ามันเกิด มันเกิด วิกฤตอย่างเงี้ยอันเนี้ยซื้อได้นะฮะไม่ไม่ค่อยต้องดูพื้นฐานเท่าไหร่ นะครับเพราะมันเกิดการลงจากการตกใจแต่ การลงของ แบมกับ เอส ซี ซี เนี่ยมันลงเพราะพื้นฐานเนี่ย นะครับ ก็เซ็ตเขาไม่ได้ลงเซ็ตขึ้นมันยังไม่ขึ้นเลยนะเซ็ตขึ้นมันก็ลงแบบเนี้ย
ใช่
มันมันซื้อไม่ได้ จำไว้ว่าถ้าภาพรวมมันไม่ลง นะครับ สมมุติเราดูนะฮะ เนี่ยกลุ่มปูนนะฮะ กลุ่มปูนเนี่ยปูนปูนเราเห็นว่าอันนี้ปูนปูนปูนสามตัว เอส ซี ซี เนี่ย แนวโน้มมันมันดูมันลงมาแล้วมันเริ่มสร้างพื้นฐานถูกไหมฮะ คือมันไม่ได้ลงอ่ะแต่เรามาดู เอส ซี ซี นะฮะ ดูปูนใหญ่นะฮะแนวโน้มมันลง แสดงว่า มันมีปัญหาในในตัวพื้นฐานใช่ไหมครับเนี่ยใน time frame นั้นมันลงมาโดยตลอดนะเนี่ย มันลงมาแบบไม่มี จุดรับแล้วก็หลุด low ด้วยเนี่ยที่ขีดเส้นมันอะไรเงี้ยคือมันหลุดด้วยนะฮะ นะครับ คือมันหลุด low เลยอะนะฮะ เส้นนี้มันเป็นเส้นแบบ โอ้โหหลุดในระยะเวลากี่ปีอ่ะเนี่ย ทำ new low อ่ะเส้นขาวเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ลากมาไกลมากนะฮะ นะครับถ้าเราเจอแบบนี้ในภาวะที่ตลาดเส้นมันลงด้วยอันนี้มันก็ซื้อได้นะ นะครับ เส้นนี้มานะครับก็ถ้าว่าไปแล้วนะครับ มันอาจจะนะฮะ สามารถลงมาที่ที่เก่าเลยนะ นะครับเนี่ยหลุดสองร้อยมันแล้วก็ลงไม่เลิกเลยเพราะนั้นก็อาจจะลงมาอันนี้รอบหลายปีเลยนะที่ลงไปเก้าสิบเก้าบาท คือเป้าหมายก็อยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้อาจจะมีเด้งในกรอบของเทคนิคนะฮะ กรอบเนี้ยมันลงมาถึงกรอบล่างละนะ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อก็เล่น rebound แล้วหลุดก็ ดูกรอบใหญ่ นะครับ เห็นไหมครับว่านี่ time frame มันนะ oversold แล้วยัง super oversold อีกเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องพื้นฐานในด้านของปิโตรเคมีนะครับ คือคือเราเล่นหุ้นอ่ะถ้าเราเราอย่าไปดูแต่ราคาเราดูพื้นฐานด้วยนะอย่าอย่าพูดว่า อย่าพูดว่าเออวันนั้นไม่ได้ฟังพี่นิพนธ์เลยแต่คุณไปพูดอีกห้าปีอ่ะแล้วมันก็คือทะลุอันนี้ไปเนี่ยมันคนละเรื่อง คือมันคนละเรื่องกันคือไม่ได้ไม่ได้รู้มากขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าไอ้ปิโตรเคมีเนี่ยมันก็เป็น cycle นะฮะ แต่การที่เราไม่เคยเห็นมันลงแรงขนาดเนี้ยนะฮะ โควิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ลงแรงขนาดเนี้ยแสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องพื้นฐานนะเราก็ไปเปิดกำไรดูเราก็จะเห็นภาพเองนะว่า อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เขาทำอยู่ไปลงทุน อ่าเรื่องของในต่างประเทศในอาเซียนแล้วมันก็ไม่ได้ success นึกออกไหมฮะ
ครับ
มันไม่ประสบความสำเร็จ นะครับมันก็แต่โซนแถวนี้ก็ เป็นโซนที่ถ้าจะเล่น rebound มันก็ลงมาในกรอบหนึ่งนะฮะของทางเทคนิคนะ ครับ ก็ประมาณนี้ปูนใหญ่นะฮะ
ครับอาจารย์ครับผม อาจารย์ขอบ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเซเป้
ได้ครับ
เขาถามดีเขาถามว่าหลุดเท่าไหร่ที่ต้อง cut นะ เซเป้หลุดเท่าไหร่ต้อง cut นะก็คือตรงเนี้ยสำคัญนะเห็นไหมฮะ เนี่ย เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้าเนี่ยเป็น Dow Theory ของของ time frame month นะอันนี้ยืนยันแล้วว่าตรงเนี้ย หลุดสิบ month ก็คือต้องขาย นะครับ แล้วก็เดือนไหนถ้าหลุดนะฮะเจ็ดสิบสามเนี่ยก็คือหลุดตั้งแต่เดือนนี้ละนะครับ เพราะนั้นต้องขายมาตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดือนนะครับ หมายถึงว่าวิธีขายทางระบบ นะครับคือต้องขายมาแล้วครับ แล้วคำถามว่าเซเป้หลุดเท่าไหร่ต้องขายคะมันต้องขายไปแล้วนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าหลุดตรงนี้ก็ต้องขายนะฮะ นะครับจะกลับมาซื้อใหม่อ่ะก็ต้องรอให้ time frame มันเนี่ยมันต่ำ zero line ลงมานะฮะ อันนี้พูดบ่อยนะครับหุ้นเซเป้กับกับหุ้นของ อ่าโรงเรียนของหนูเนี่ยพูดบ่อยมากนะครับว่าชาร์ตแบบเนี้ยชาร์ตแบบเนี้ยชาร์ตแบบเนี้ยนะครับ คือต้องระวัง นะครับ แล้วถามว่าขายแล้วลงไปซื้อเท่าไหร่นะฮะ อันนี้บอกไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้บอกไม่ได้แต่ดูจากอันเนี้ย เห็นเห็นแท่ง volume เดือนนี้ไหมครับ เยอะไหมฮะ ไม่มีใครมีหุ้นขายมาขนาดนี้นอกจากเจ้าของ เข้าใจไหม
ใช่ครับ
ไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นแล้วก็จะเข้าใจว่าทำไม volume มันเยอะ ครับแล้วเขาผิดไหมไม่ได้ผิดครับ เงินไม่เข้าใครออกใครครับ
ครับอาจารย์
ครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่ะจบไปแล้วนะครับกับอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนครับ อ่ะ ในอะไรกันบ้างนะฮะ